สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในคลิปที่สองของวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิ อ่าคลิปที่สองนี่เป็นเลขดับบนตั้ง สามหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับสูตรดับท่านใดชอบสูตรดับ ท่านใดที่ว่าชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะให้ คนที่ชอบเลขดับให้รับชมบ้างนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมเลขดับบนก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรแรกกันเลย สูตรดับหลักร้อยเนาะเนาะ ดับหลักร้อยสูตรนี้ก็ สำหรับสูตรดับงวดที่ผ่านมาหลุดแค่หลักหน่วยสูตรเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็ผ่านเบิด เอฟ ซี หลุดหลักหน่วยสูตรเดียว แล้วก็คำนวณขึ้นมาทดแทน ไว้แล้วหนึ่งสูตรเป็นสามสูตรคือเก่า ทางด้านดับหลักหน่วยเนาะหลักร้อยกับผ่านหลักสิบกับผ่าน อ่ะที่ผ่านมาหลักร้อยบนดับ มันมีอยู่สามสูตรอ่ะครับ งวดที่ผ่านมาดับเลขสี่ดับเลขสี่เลขที่ออก หก เก้าหก ผ่านดับเลขสี่เลขหกมา ครับ ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบห้า ครับนำลงสามงวดแล้ว วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักร้อยหกครบ ไปที่ ผมอ่าจะเฮ็ดแบบนี้ผมเขียนเอาไว้ทุกสูตรแล้ว เอฟ ซี เขียนตำแหน่งแบบนี้ไว้แล้วบ่แล้ว เอฟ ซี ก็ไปย้อนมาเอาครับเนาะนี่ครับ ย้อนมาเอา สูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลข หมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองแล้วก็บวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกสี่คงที่ตามนี้เลยผมเขียนเอาไว้แล้วนี่ครับ สี่ก็ไปย้อนมาเอาตามนี้เลยครับเนาะตามตำแหน่งเลย ห้าบวกสาม ห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หกหกบวกสี่เป็นสิบได้ศูนย์ อ่ะศูนย์แรกได้ศูนย์ดับหลักร้อยอ่ะ จะเดิน อยู่หรือไม่ครับเนาะอ่ะตามนี้เลยเห็นที่ไปย้อนมาเอา เพราะว่ามันหลายสูตรผมมาสี่เหมือนกัน ใส่เวลาโดนยาวครับเนาะ ตามนี้เลย เอาบางสูตรดับหลักร้อยสูตรที่สอง เพิ่งลงใส่สามงวดที่กัน ยี่สิบสี่งวด อ่าดับมาแล้วยี่สิบสามงวดเนี่ย ลงสองสามงวดดับเลขเก้า เลขหกมาเนี่ยครับ หก เก้าหกเนี่ยเลขเก้ามาหลักร้อยผ่าน อ๋อเลขเก้ามาหลักสิบผ่านนี่ครับเลขหกมาแทน อ่ะ ตามนี้เลย ที่ผมจะเบิ่งตามตำแหน่งที่ผม ชี้บอกนะครับ งวดที่ยี่สิบห้าอ่ะครับงวดที่ยี่สิบห้า ตามนี้เลยอ่ะมาเบิ่ง วิธีคำนวณสูตรนี่เขาจะใส่หลักแสนของงวดที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกห้าคงที่ครับ ตามนี้เลยเนี่ยผมเขียนเอาไว้แล้วครับ หลักแสนหนึ่งเลขศูนย์นี่ครับ สิบ อ่า ร้อยกับสิบ ครั้งที่สี่คือสี่กับเจ็ดบวกห้าคงที่ศูนย์ไม่มีค่าสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกห้าเป็นหก ดับไปที่เลขหกอ่า สูตรที่สองครับจะเดินต่อหรือไม่งวดที่ ยี่สิบห้านะครับ มาเบิ่งสูตร ที่สาม ดับหลักร้อย ตัวนี้ก็เพิ่งลงได้ สามงวดด้วยกันอ่ะครับพร้อมกันเลยทั้งสามสูตร วันที่ผ่านมาดับเลขสองเลขที่ออก หกเก้าหก ผ่าน ดับเลขสองเลขหกมา ครับตามนี้เลยตำแหน่ง เอฟ ซี ก็ ไปเบิ่งเอาครับเนาะ งวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบสี่อ่ะครบปีนึงเลย อ่ะจะเดินต่อหรือไม่ วิธีคำนวณอ่ะสูตรนี้เขาจะใส่ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกสองคงที่อ่ะตามนี้เลย ครับเขียนเอาไว้เรียบร้อย ห้าบวกห้าเป็น สิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามได้สามสาม บวกสองเป็นห้าอ่ะดับไปที่เลขห้า หลักร้อยวันนี้จะเอาอยู่ไหมดับมาแล้วยี่สิบสามงวดโดยรวมอ่ะโดยรวมครับละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรดับหลักสิบ ดับหลักสิบมีอยู่สี่สูตรนะงวดที่แล้วผ่านทุกสูตร สูตรแรกอ่าสูตรแรกก็ลงหลายงวดแล้วที่นี่ครับลงหลายงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาดับเลขสี่ ดับเลขสี่ เลขที่ออก หก เก้าหก ครับ ดับเลขสี่เลขเก้ามาครับเลขเก้ามาผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบแปด ครับจะเป็นงวดที่ยี่สิบแปดจะเดินต่อไหม วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก พันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ ครับ ตามนี้เลยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ดับไปที่เลขเก้าหลักสิบ จะยังอยู่ไหมไปชนที่หลักสิบของเราด้วยนี่ครับ จะยังจะเดินต่อไหมนะครับ นี่ดับไปที่เลขเก้าสูตรแรก เอาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรที่สองดับหลักสิบบนนะ งวดที่ผ่านมาดับเลขห้าเลขที่ออก หก เก้าหก ดับเลขห้าเลขเก้ามาผ่าน ครับงวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดครับใกล้ที่ฮอดสามสิบงวดแล้ว พี่กับย้อนเบิ่ง ตามนี้เลยผมบ่อยากเขียนย้อนหลายๆนะครับเบื้องหน้ากระดาษซื่อๆ ครับ พี่กับย้อนเบิ่งเอา ครับเอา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 อนาคตมาเลยครับเอาอนาคต ข้างหลังมัน ย้อนหลังไปหยุดได้อยู่แล้วยี่สิบสามงวดนะครับตามนี้เลย วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบ เลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งตามนี้เลย เอฟ ซี ครับ ห้าสี่ยี่สิบวันนี้ดับไปที่เลขศูนย์ครับ ดับไปที่เลขศูนย์ งวดที่ อ่านี่ครับสูตรที่สองดับหลักสิบบนสูตรที่สองดับละเดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตร ที่สามกันเลยอ่ะ สูตรที่สาม ตัวนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยเดินดีครับแต่แต่กระดาษแผ่นแรกหลุดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับหลุดแค่ครั้งเดียวกระดาษแผ่นแรกเดินจนสุดสองด้านเลยครับหลุด หลุดเฉพาะงวดนี้งวดเดียวแล้วก็มา ขึ้นกระดาษแผ่นใหม่ครับขึ้นกระดาษแผ่นใหม่ก็ยังเดินดีอยู่ อ่ะงวด ที่ผ่านมาดับเลขห้าเลขที่ออก หก เก้าหกครับหกเก้าหกครับละ อ่าดับ เลขห้าเลขเก้ามาผ่านครับ ผ่านงวดต่อไปเป็นงวดที่ หกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบหกสิบงวดหลุดครั้งเดียวอ่ะถือว่าเดินดี หกสิบงวดหลุดครั้งเดียวเอาเบิ่งงวดต่อไปวิธีคำนวณสูตรนี้ เฮาที่ใส่หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างเท่านั้นเองครับละหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนี่ครับหกบวกหกเป็นสิบสองดับเลขสองอ่ะ ดับสองหลักสิบ จะยังอยู่ไหมหรือยังไงไปโดน อ่ะหลักสิบของเราด้วยนี่ครับดับเลขสองแล้วละ จะเหลือกี่ตัว ครับหรือว่า ยังไงแล้วละนี่ครับตามนี้เลย เอฟ ซี เอาเบิ่งสูตรดับหลักสิบสูตรที่สี่ สูตรที่สี่เคยหลุดมาแล้วนะครับเคยหลุดมาแล้วแต่เขาก็ยังเดินดีใช้งาน นะครับงวดที่สี่สิบหลุดนะครับ เดินมาสามสิบเก้างวดงวดที่สี่สิบหลุดก็ใช้งาน มางวดที่ผ่านมาดับเลขหก เลขที่ออก หก เก้าหก ครับ ดับเลข อ่าดับเลขหกเลขหกมาหลักร้อยแล้วเนาะครับ ดับหลักสิบเลขเก้ามาก็ถือว่าผ่านครับผ่าน ผมก็ไม่ได้ขีดตรงช่องนี้ อ่าครับไม่ได้ขีดนานแล้วนี่ จะลงอย่างเดียวนี่ครับ ตามนี้เลยงวดต่อไปเป็นงวดที่ อ่าสี่สิบเก้า ครับถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสามครั้ง ครับร้อยครั้งที่สามก็คือเลขแปดนะครับบวกกันสามครั้งแปด แปดบวกแปดเป็น สิบหกได้หกหก บวกแปดเป็นสิบสี่ ได้สี่ อันนี้ดับเลขสี่อ่ะ ดับเลขสี่หลักสิบอ่ะไปโดน หลักสิบของเราอีกแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับเนาะถ้าใครไม่ชอบเลขดับก็ผ่านไปก่อนครับเนาะ ดับก็มีเข้ามีหลุดได้เหมือนกันก็เหมือนงวดที่แล้ว ดับหลักหน่วยหลุดครับเนาะครับตามนี้เลย พิจารณาเบิ่งหาว่าเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยสิ ดับหลักหน่วยกันต่อครับเนาะ ดับหลักหน่วยอ่ะเพิ่งลงได้สองงวด งวดที่ผ่านมาดับเลขสี่เลขที่ออก หก เก้าหกอ่ะ ดับเลขสี่เลขหกมาผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบห้านี่ครับ งวดที่ยี่สิบห้าจะเดินต่อไหม วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามอ่ะตามนี้เลยครับ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดได้แปดอ่ะ งวดนี้ดับไปที่เลข แปด หลักหน่วยอ่ะสูตรแรก จะเดินอยู่เอาอยู่ไหมนะครับก็ไปชนหลักหน่วยของเราอยู่นะครับ จะเหลือตัวไหนบ้างนะครับ ตามนี้เลยเอามาเบิ่งสูตรที่สองอ่ะดับ ดับหลักหน่วยสูตรที่ สองอ่ะสูตรนี้ก็เพิ่งนำลงได้สองงวดที่กันนะครับ งวดเพียที่ผ่านมาอ่ะดับ หลัก หน่วยที่เลขศูนย์เลขที่ออก หก เก้าหกอ่ะ ดับเลขศูนย์เลขหกมาอ่ะผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบห้านะครับเท่ากับว่าโดยรวมยี่สิบสี่งวดหนึ่งปีพอดีนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกสี่คงที่อ่ะตามนี้เลย ใครว่าท่านก็ หยุดวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวก็ค่อย อ่ะเปิด ฟังนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หกนี่นี่คือเลขแปด เอฟ ซี บวกกัน นี่ก็เป็นเลขแปดนี่เลขแปดนี่เลขแปดนี่เลขสี่เลขสี่ครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หกหกบวก สี่เป็นสิบสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ได้สี่ดับไปที่ เลขสี่ สูตรที่สองสูตรดับหลักหน่วยสูตรที่สองดับไปที่เลขสี่ ตามนี้เลยมาเบิ่งสูตร ที่สามสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งคำนวณขึ้นในงวดนี้งวดแรก ทดแทนสูตรที่หลุด ไปในงวดที่ผ่านมา สูตรนี้เดินมาแล้วยี่สิบสองงวด ดับมาแล้วยี่สิบสองงวดที่ก็มาย้อนเบิ่งครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกห้าคงที่ ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะเนาะ มาบวกกันเลย แปดบวกแปดเป็นสิบหก ได้หกหกบวก แปดเป็นสิบสี่ได้สี่สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้สองสองบวก ห้าเป็นเจ็ดนะดับเลขเจ็ด เนี่ย ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะดับไปที่เลขเจ็ดสูตรใหม่อ่ะเพิ่งนำลง ขีดเลย ตรงช่องนี้เครื่องหมายถูกช่องนี้ ครั้งแรกงวดแรกนี่ครับนี่คือสถิติที่ย้อนขึ้นไปแต่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งว่าเป็นสูตรหลักหน่วยหนึ่งงวดนี่ครับ ถ้าสีฟังนี่ครับเนาะ ฟังหลักหน่วยนี่ครับ ตามนี้เลย มาเบิ่งกันเลยที่ชอบ ท่านใดที่ชอบเลขดับ สูตรที่ผมติ๊กสีแดงอ่ะ ปากกาแดงอยู่ข้างข้างล่างนี่คือสูตรที่ยังบ่หลุด เอฟ ซี สูตรที่ยังเดินดีนะครับสูตรที่ไม่ได้ติ๊กนี่คือเคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้วถ้าหลุดสองครั้งทิ้งเลยนะครับ เอา แบบนี้เลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คนหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาตัวดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะ ก็ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ มันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอย่าไปจริงจังกับมันนะครับเป็น เป็นแนวทางเป็นแนวทาง ตามนี้เลยต้อนรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ